สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับแปดธันวาคมสองห้าหกแปด สิบเจ็ดนาฬิกาแจ้งสี่ข่าวสำคัญสำคัญให้ทางบ้านได้รับรู้รับทราบสถานการณ์ข่าววันนี้ครับ ข่าวที่หนึ่งครับ สถานการณ์ ชายแดน ไทย กัมพูชามีการสู้รบกันทั้งวันนะครับวันนี้ วันนี้นายกรัฐมนตรีขอให้มั่นใจการปกป้องประเทศชาติและความปลอดภัยของประชาชนคือภารกิจสูงสุดของรัฐบาลและกองทัพไทยนะครับ ขอส่งกำลังใจความห่วงใยไปยังพี่น้องประชาชนที่อพยพขอให้ติดตามข่าวสารจากช่องทางราชการโดยกระทรวงกลาโหมกระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้สื่อสารหลักนะครับ แล้วก็ยืนยันประเทศไทยไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มหรือรุกรานแต่จะไม่ยอมให้มีการละเมิดอธิปไตยไทย จะดำเนินการ อย่างมีเหตุมีผลรอบคอบยึดหลักสันติภาพความมั่นคงและมนุษยธรรมครับ อันนี้ก็เป็นข่าวจากเพจไทยคู่ฟ้าเพจของรัฐบาลเผยแพร่วันนี้ครับ ในขณะเดียวกันนะครับนายกรัฐมนตรีก็ประชุมติดตามสถานการณ์ชายแดนร่วมกับผู้ว่าราชการเจ็ดจังหวัด ชายแดนนะครับกำชับดูแลประชาชนให้ดีที่สุดวันนี้วันที่แปดธันวาคมสองห้าหกแปดเวลา สิบสองนาฬิกานายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยประชุมร่วมกับผู้ว่าราชการ ชายแดนเจ็ดจังหวัดผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์หน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลกำชับดูแลประชาชนเต็มที่อพยพไปในที่ปลอดภัยและดูแลประชาชนในศูนย์อพยพให้ดีที่สุดห้ามขาดแคลนอาหารยาและสิ่งของจำเป็นพร้อมเน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานช่วยกันดูแลพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังร่วมกับชรบอสและสั่งการเตรียมความพร้อมด้านสาธารณสุขทั้งโรงพยาบาลเลือดสำรองและแพทย์เคลื่อนที่เพื่อดูแลประชาชนในศูนย์อพยพครับ ส่วนทางด้านเพจกองทัพบกทันกระแสก็ได้มีการโพสต์ สถานการณ์การสู้รบทั้งวันตั้งแต่เช้าจนถึงขณะนี้นะครับ ล่าสุดเพจกองทัพบกทันกระแสบอกว่ากัมพูชาเตรียมยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่ไทยคืนนี้ ซึ่งกัมพูชามุ่งหวังการสูญเสียและทำให้เกิดการตื่นตระหนก ในขณะที่กองทัพภาคที่สองเตรียมตอบโต้เต็มขีดกำลังความสามารถขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดกองทัพภาคที่สองให้ข้อมูลจากแหล่งข่าวเชื่อถือได้แปดธันวาคมสองห้าหกแปดอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่กองทัพบกทันกระแสโพสต์ล่าสุดวันนี้นะครับช่วงค่ำ ข่าวที่สองครับแปดธันวาคมสองห้าหกแปดโอนเงินเยียวยาน้ำท่วมภาคใต้เป็นการโอนครั้งที่แปดนะครับวันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับวันแปดธันวาคมเวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปเริ่มโอนนะครับจังหวัดสงขลา หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ครัวเรือน นะครับ เป็นอำเภอหาดใหญ่ทำนองนี้นะครับ ก็ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ครัวเรือนนี่ก็ งบประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดล้าน ห้าแสนเศษๆนะครับโอนวันนี้บ่ายโมงเป็นต้นไปโอนนะครับ ในขณะนี้ในขณะที่วันที่แปดธันวาคมหกแปดวันเดียวกันก็คือวันนี้ก็มีอีกสามจังหวัดทั่วประเทศได้รับการโอน หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบหก ครัวเรือนครัวเรือนละ เก้าพัน บาทก็มีจังหวัดนครปฐมนครสวรรค์กาญจนบุรีครับโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักนะครับ ในขณะที่กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแปดธันวาคมสองห้าหกแปดสรุปการจ่ายเงินช่วยเหลือเจ็ดครั้งที่ผ่านมาก็คือในช่วงวันที่หนึ่งถึงเจ็ดธันวาคมมีการโอนไปแล้ว หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบสอง ครัวเรือนงบประมาณทั้งสิ้น หกพันหกสิบเก้า ล้านบาทเศษๆนะครับอันนี้ก็วันนี้แปดธันวาคมก็มีการโอนเงินเยียวยาน้ำท่วมครัวเรือน ก็ครัวเรือนละ เก้าพัน บาทในวันที่แปด ธันวาคมหกแปดเป็นการโอนครั้งที่แปดติดต่อกันนะครับ ข่าวที่สามครับ กกต.เชียงใหม่นะครับขึ้น ภาพกราฟิกนี้นะครับ ก็นำข่าวจากกกต.เชียงใหม่มาเล่าให้ฟังครับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับประชาสัมพันธ์สีบัตรเลือกตั้งอบต.นะครับ ซึ่งจะมีการเลือกตั้งในวันที่สิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกเก้านะครับ บัตรเลือกตั้งสมาชิกอบต.บัตรจะสีเขียวนะครับ กาสมาชิกอบต.หมู่บ้านละหนึ่งคน บางหมู่บ้านอาจจะกาได้สองคนนะครับในกรณีที่ ในกรณีที่ หมู่บ้านในเขตรับผิดชอบอบต.นั้นน้อยกว่าหกหมู่บ้านนะครับ คือถ้าห้าหมู่บ้านนี่จะมีหนึ่งหมู่บ้านที่มีประชากรมากสุดนี่เลือกอบต.ได้สองคน อีกสี่หมู่บ้านที่เหลือนะครับเลือกสมาชิกอบต.ได้หมู่บ้านละหนึ่งคนก็เป็นหกคนนะครับ ในขณะที่อบต.ใดมีสี่หมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านที่มีประชากรมากที่สุดลำดับที่หนึ่งกับลำดับที่สองเลือกสมาชิกอบต.ได้หมู่บ้านละสองคนนะครับหมู่บ้านที่มีประชากรน้อยกว่านั้น หมู่บ้านลำดับที่สามกับหมู่บ้านลำดับที่สี่ที่มีประชากรน้อยกว่านั้นเลือกสมาชิกอบต.ได้หมู่บ้านละหนึ่งคนก็รวมเป็นหกคนนะครับ หมู่บ้านอบต.ใดมีสามหมู่บ้านในเขตรับผิดชอบก็เลือกสมาชิกอบต.ได้หมู่บ้านละสองคนเป็นหกคนอบต.ใดมีสองหมู่บ้านเลือกสมาชิกอบต.ได้หมู่บ้านละสามคนก็เป็นหกคนสองหมู่บ้านนะครับถ้าอบต.ใดมีหนึ่งหมู่บ้านเท่านั้นในเขตรับผิดชอบของอบต.นั้นนะครับก็เลือกสมาชิกได้หกคนเลยหมู่บ้านนั้นนะครับแต่ถ้า อบต.ใดมีหมู่บ้านในเขตรับผิดชอบตั้งแต่หกบ้านขึ้นไป อันนั้นเลือกสมาชิกอบต.ได้หมู่บ้านละหนึ่งคนนะครับบัตรสีเขียวนะครับในขณะที่บัตรสีชมพูนะครับเลือกได้หนึ่งเบอร์นะครับ เลือกนายกอบต.ได้หนึ่งคนอันนี้ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ออกมาจากกกต.นะครับ บอกสี สีบัตรเลือกตั้งนะบัตรสีเขียวเลือกสมาชิกอบต.บัตรสีชมพูเลือกนายกอบต.ครับ ข่าวที่สี่ครับ ไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม นะครับ วันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกแปด ก็คือวันพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มตรงนะครับ ร่วมส่งแรงใจเชียร์ นักกีฬาไทยและ ชมพิธีเปิดการแข่งขัน นะพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม จัดที่สนามราชมังกีฬา สถานนะครับ สนามราชมัง คลากีฬาสถานนะครับ ถึงทุ่มตรงเป็นต้นไปนะครับ ช่อง พี พี ที วี ถ่ายทอดสด และเว็บไซต์ ซีเกม นะครับถ่ายทอดสดนะครับ ก็ชมพิธีเปิดการแข่งขันอย่างยิ่งใหญ่ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ร่วมเชียร์การแข่งขัน ของนักกีฬาไทย เริ่ม ตั้งแต่ เก้า ธันวาคมไปจนถึง ยี่สิบ ธันวาคมก็มีการแข่งขันกีฬาหลายชนิดนะครับ กีฬาซีเกมครั้งที่ครั้งที่ สามสิบสาม ไทยเป็นเจ้าภาพ แล้วก็พรุ่งนี้ เก้า ธันวาคม หกแปด หนึ่งทุ่ม อย่าลืมชมกับพิธีเปิดการแข่งขันอย่างยิ่งใหญ่ถ่ายทอดสดนะครับ ทั้งหมดก็คือ สี่ ข่าว สิบเจ็ดนาฬิกาแปด ธันวาคม สองห้าหกแปด นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังนะครับ ยังมีข่าวสารที่จะนำมาบอกเป็นระยะระยะครับ ติดตามช่องของเราไว้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ